สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคมนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยก็พบกันทุกวันครับกับช่องแทนเถิดเทิงมาถึงหวยลาวไทยและฮานอย หรือว่าช่องแทน Success รวมหวยเนาะก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ว่างลงไม่ว่างลงเลย แต่ว่าที่ลงแน่นอนทุกวันเนี่ยหวยลาวรวมนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับ มาเลมาก็มีมาเลสำหรับหวยหุ้นก็ ก็ ผุผุโผโผนะครับ เพราะว่าแอดแทนมีกลุ่มอยู่ก็เลยต้องลงที่กลุ่มด้วยเนาะถ้าใช้เวลาจริงๆนี่เวลามันไม่มีนะครับ ไม่มี <coughs> เด่นนะครับผม อ่าสามแถวเหมือนเดิมแถวแรกหกสามนะครับ ปกติมากับเจ็ดสี่หนึ่งสองนะครับ แถวสองพิเศษครับหกศูนย์มากับหนึ่งสามสี่ห้านะครับ แถวสามครับห้าเจ็ดมากับหกแปดเก้าสองอันนี้คือ วี ไอ พี สามแถวดึงเด่นมาได้เด่นนะครับ ตัวแรกขอเป็นหกนะครับผม แล้วขอดึงหกสามแล้วกัน นะ มากับมีหนึ่งนะครับอ่าสี่ครับ อ่ะเจ็ดชน V นะครับสองอ่ะจัดไปดึงมาจากแถวแรกเลยนะครับ หกมาหกสามครับ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกสองหกสี่ สามมาสามหนึ่งครับสามสี่สามเจ็ด สามสองหลักร้อยวันศุกร์เนาะขอห้าใส่ครับ ห้าหกสาม ห้าหกหนึ่งนะครับห้าหกเจ็ดห้าหกสอง ห้าหกสี่นะครับ ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสี่ห้าสามเจ็ดนะครับแล้วก็ห้าสามสอง เน้นไปที่ไหนมันชนนะเอาจริงๆหกนะครับหกอะไร หกสามครับหกหนึ่งแล้วก็หกเจ็ด ห้าหกสามครับห้าหกหนึ่งแล้วก็ห้าหกเจ็ด สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันศุกร์ที่ ห้าสิงหาคมนะครับผม ขอให้โชคดีสามตัวแตกครับ